เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะเจ้าชะตานะคะ ปีนี้อายุห้าสิบสามตกเลขสามนะคะห้าสามย่างห้าสี่ก็ตกเลขสามกับเลขสี่นะช่วงช่วงอายุย่างเข้าสองอันนี้ห้าสามห้าสี่ถ้าบวกหนึ่งนะบวกหนึ่งก็จะเป็นห้าสิบสี่ก็ดูว่ามาตรงกับนาวังนะนาวังแล้วก็เลขสี่ก็โภคทรัพย์ค่ะ ปีนี้จะรับทรัพย์รับทรัพย์แล้วก็เกี่ยวกับทางด้านน้ำเกี่ยวกับน้ำน้ำทำอะไรที่เกี่ยวกับน้ำนั่นแหละเช่นน้ำหอมน้ำจันทร์น้ำอะไรก็ตามจะรุ่งเรืองดีนะคะ เกี่ยวกับน้ำน้ำหรือทำงานใกล้น้ำนะคะเอ่อเป็นเป็นคนที่มีโภคทรัพย์ช่วงนี้เอ่อแล้วก็อยู่ในฐานของพระราหูนะคะเอ่อเลขสามเลขสี่เนี่ยใกล้เคียงเลยเพราะว่าตรงกับโสรสมงคลเลิกงามยามดีนะแล้วเลขสามนี่ก็ตรงกับตรงนี้ถ้าเป็นเลขสี่ก็ท่านก็ตรงกับโภคทรัพย์นับว่าได้โชคทั้งอายุห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เนี่ยแหละประมาณนี้นะคะการเงินต่างๆเรื่องโชคต่างๆนะคะโรคภัยไข้เจ็บคอยเบียดเบียนแล้วก็ไม่หายขาดเป็นเป็นหายหายนะเป็นเป็นหายหายมันเป็นติดตัวมาจากชาติปางก่อนเนาะอาจจะมีเรื่องอะไรที่เก็บไว้ในใจไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะคะนะแม่ของท่านเป็นคนรักครอบครัวเหน็ดเหนื่อยมาตลอดเป็นที่พึ่งใช้หรือไว้วานผู้ใดให้ทำกิจการใดๆก็ตามคนนั้นเขามักจะเรียกค่าจ้างจากท่านก่อนเสมอเพราะว่าเขาหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งและเล็งถึงว่าท่านให้ความช่วยเหลือเลี้ยงดูต่อผู้ที่ได้เข้ามาเอ่อดูเส้นเส้นชีวิตยาวราบรื่นนะยาวราบรื่นนะคะแล้วก็มีโค้งมานี่โค้งมานี่นี่มีความสุขมากๆเป็นคนที่มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เส้นสมองเส้นสมองโอเคเป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นคนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะแล้วเส้นสมองเส้นตรงนี้มา อ่ะ นิดหนึ่ง โอเค แล้วก็ปลาย อ่ะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แล้วมีเส้นวาสนาเนาะ วาสนาเนี่ยขึ้นมาจากเนินจันทร์ มาหยุด เอาไม่หยุดด้วย ก้าวไปนี่ ไปนี่ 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 อ่า ดูสิ วาสนาจากเนินจันทร์ทั้งสองข้างเลยนะ แปลว่ามีคนช่วยเหลือ มีคนช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการความนุ่มนวล ความอ่อนหวาน ความเมตตานะ เนี่ยมาจากเนิน เนินจันทร์เนาะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศนะ เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศ หรืออาจจะไปทำงานที่ต่างประเทศก็ได้นะ ที่มาจากเนินจันทร์น่ะนะคะ แล้วก็ยังมีต่อเชื่อมมาตรงนี้ อ่ะ นี่ก็คือเส้นเสาหลักนะฮะ เส้นหลัก นอกจากนี้แล้วก็ยัง ถ้า ถ้าลากตรงนี้ปุ๊บ อืม เส้นสมอง เอ่อ โทษที เส้นใจค่ะ เส้นสมองตรงนี้ เส้นใจ เส้นใจเนี่ยมาตกตรงนี้แปลว่าชอบช่วยเหลือคน เราก็ไม่ได้คืนนะคะ พอสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย ลักษณะ ลักษณะ อ่า เป็นตัว เอ็ม เลย นี่ เป็นตัว เอ็ม นะคะ อันนี้ก็คือมีเงินมีทองไม่ขาดมือนะคะ ทั้งสองข้างเลย ทั้งสองข้างเลย อาจารย์จะเขียนให้ดู ปึ๊บ สองข้างเลยค่ะ ก็เรียก Money M เป็นตัว M นะคะ เป็นคนชอบทำบุญนะ เป็นคนชอบทำบุญ คิดสร้างสรรค์ก็ เรียกว่าก็เชื่อฟัง ฟังผู้ใหญ่ เป็นคนฟังผู้ใหญ่อยู่นะคะ ไม่ได้ดื้อเท่าไหร่ แล้วก็เส้นการเงินก็มีสองทาง เส้นการเงินเนี่ยมีสองทาง ได้มาสองทางนะคะ ข้างนี้อีก ได้มาสองทาง เนี่ยเส้นพุทธ แล้วนอกจากนี้ยังมีตรงนี้ฮะดวงตาสวรรค์ เห็นไหม ทั้งสองข้างเลย แปลว่าอะไร แปลว่าจะเห็นเหตุการณ์อะไรล่วงหน้า แล้วก็จะติดต่อสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ อ่า ชอบ เรียกว่ามีเทพนะคะ ติดต่อสื่อสารกับเทพได้ แล้วก็ตรง ตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้อาจารย์เห็นแวบๆ นี่นี่ อ่ะ อันนี้มีทรัพย์นะฮะ มีทรัพย์ มันนี่เอ็มก็มีทรัพย์ แล้วตรงนี้ก็คือสิ่งที่มีสัมผัสที่หก นี่ ฝันก็ฝันแม่นนะฮะ แล้วก็มีลางสังหรณ์ แล้วก็ชอบ เอ่อ มักจะเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็บอก บอกคนอื่นได้นะคะ การเงินมาหลายๆทาง การเจรจาค้าขายก็สำเร็จ เพราะเป็นคนช่างเจรจา เป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่ดี มองลักษณะตรงนี้แล้วค่ะ เมื่อกี้มองแวบๆว่ามีเกาะตรงนี้นิดหนึ่ง อ่า เกาะตรงนี้ เกาะตรงนี้ก็ให้ระวังเรื่องสายตานะคะ มีสายตาไม่ว่าจะเป็นต้อเป็นสายตาเอียงนะ ให้ระวังเรื่องสายตามีสองข้างไหม ก็พอๆกันนะ พอๆกัน อ่า มีที่ดินนะ ลักษณะเนี่ยสี่เหลี่ยม เส้นที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนาะ คุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชอบ มีผู้ใหญ่เส้นตรงนี้นะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่ดิน มีทรัพย์สมบัติ มีอนาคตนะ อนาคตก็เป็นเศรษฐีได้เลย เพราะว่าลักษณะมีครบนะคะ มีอันนี้ อ่า มีมันนี่เอ็ม แล้วก็มีที่สัมผัสที่หกนะคะ เป็นคนที่มั่งมีร่ำรวยเงินทอง แล้วก็เป็นคนที่อบอ้อมอารี เป็นคนคอยช่วยช่วยเหลือคนนะคะ แล้วก็ปฏิภาณไหวพริบไวมากเนี่ย อ่า เส้น เส้นวาสนาเกิดจากจันทร์ไปประสบความสำเร็จนะ แล้วก็เส้นสมอง เส้นสมองมาหยุด หยุดตรงนี้ หยุดตรงนี้แปลว่าเป็นคนที่คิดไว เป็นคนที่ว่องไว เป็นคนที่มีความคิดว่องไว ไวกว่าคนอื่นนะคะ สำหรับดวงปีนี้พอไปเข้าคู่กับฐานพื้นดวงมีโชค ตกกับเนี่ยฮะโสรส แล้วก็ตกกับตัวเอง จะได้ก้อนใหญ่มากมายขึ้นอยู่กับตัวเอง เพราะว่าตัวเองเลขสามตรงกับการเงินตรงนี้ แต่ว่าจะต้องทำงานที่เหน็ดเหนื่อยนะคะ เพราะว่าตรงกับทัศา
จบคำทำนายเท่านี้นะคะ โชคดีค่ะ